สวัสดีครับ สบายดี Hi everyone มาพบกับผมอีกแล้วครับ ช่องจอนนี่บายเกิน วันนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่ในห้องเนาะ ปกติก็ไม่ได้ใส่หมวกนะครับ ถ่ายคลิปอยู่ในห้อง แต่วันนี้ขออนุญาตใส่หมวกครับ ทรงผมยุ่งเหยิง <laughs> ทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องต่อครับ หลังจากที่ลงคลิปไปลงคลิปเล่าเรื่องว่าอ่าเป็นแฟนกับปีใหม่ตั้งแต่ตอนไหน แล้วก็มีหลายคนทักเข้ามาในคอมเมนต์ให้เล่าต่อ ว่าประทับใจอะไรในตัวปีใหม่ทำไมถึงตัดสินใจขอปีใหม่เป็นแฟน อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะเล่าให้ฟังแบบเรียวๆเลยครับ เดี๋ยวคิดไปคิดไปด้วย เล่าไปด้วยเนาะเขินอีกแล้ว จริงๆผมมาเล่านะตั้งแต่คลิป ตั้งแต่คลิปที่ผมแนะนำตัวเองมาจนถึงตอนเนี้ย อี พี จะเป็น อี พี สี่ แล้วครับ ก็เขินนะ แต่ว่า <laughs> ไม่เป็นไรครับ ผมกล้าเอาความเขินมาแลกให้ทุกคนได้ฟังกันเรื่องราวเนาะ ก็ตั้งแต่ที่ผมขอปีใหม่เป็นแฟนเนาะที่เล่าไปใน อี พี ที่แล้ว อี พี สาม ที่ไปนั่งปั่นเป็ดกันโรแมนติกนู่นนี่นั่น แล้วก็ขอปีใหม่เป็นแฟน แล้วคราวนี้ก็มีหลายๆคนถามว่าทำไมถึงตัดสินใจขอปีใหม่เป็นแฟน แล้วก็ประทับใจในตัวอะไร ประทับใจในอะไรของปีใหม่เนาะโอ้บางทีแบบว่าภาษาไทยผมก็พูดสลับกันไปสลับกันมา ภาษาอังกฤษก็สลับ ภาษาไทยก็สลับ <laughs> ฮาดิ คือผม ผมอะชอบปีใหม่แบบ ตั้งแต่ที่ผมติดตามคลิป คลิปปีใหม่แรกๆอะคือความ ความเป็นคนบ้านๆของปีใหม่เนาะ เป็นคนบ้านๆ แล้วก็เก่งในการใช้ชีวิตแบบบ้านๆ เอาตัวรอดได้หาของกิน อ่า ทำมาหากิน แล้วก็ อ่า คือเก่งอะ เก่งกับการใช้ชีวิต ผมเห็นว่าเออปีใหม่เขาเก่งเนาะ แล้วก็ เป็นคนที่รักครอบครัวเนาะเป็นคนที่รักแม่ตัวเองครับ ผมก็ประทับใจ ประทับใจมาก ในตัวปีใหม่ที่ ที่เป็นคนเก่งเป็นคนบ้านๆ แบบว่าแต่งตัวไปนาอะไรมอมมอมแมมแมมอย่างเงี้ย ดูแบบบ้านๆอะ แต่คือข้างในคือแบบสดใสอะสำหรับผมนะครับ ข้างในคือสดใส ก็นั่นแหละครับสิ่งที่ผมประทับใจ คือ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเออผู้ชายทำแบบว่า ผู้ชายทำไมไม่ คือ ผู้ชายก็ต้องชอบผู้หญิงสวยๆแต่งหน้าแต่งตาใส่ ชุดสวยๆก็ แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ผมชอบ ผมชอบบ้านๆครับผมชอบผู้หญิงบ้านๆไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวอะไรเยอะ ไปไหนทีนึงก็ง่ายครับไม่ต้องคอยมาแบบแต่ง อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครที่แต่งสวยหรือแล้วแต่ความชอบเลยนะ แต่ว่าผมชอบแบบบ้านๆครับ ก็เลย เห็นแบบ คุยกันพักใหญ่ก็เลยแบบ ผู้หญิงคนนี้มีอะไรพิเศษเยอะผมก็เลยตัดสินใจ ขอปีใหม่เป็นแฟน นั่นแหละครับ แล้วก็ มีหลายคน อาจจะสงสัยหรือว่า ถามมาว่า ทำไมถึงตัดสินใจ ไปขอ ไปคุยกับแม่ปีใหม่แล้วก็ ขอปีใหม่ มั่นเนาะขอมั่น คือ ที่ถ้าเป็นที่ไทยกับที่ ที่ประเทศแถวฝรั่งหรือว่าออสเตรเลียหรือว่าเขาก็เรียกว่ามั่นนะครับแต่สำหรับผม มั่นแบบเอาเงิน ไปให้เลย ถ้าใครเคยได้ดูคลิปที่ผมไปนั่งคุยกันอยู่ที่ชายทะเลก็จะรู้เนาะ ก็คือผมก็ ผมก็ไปคุย กับแม่ปีใหม่ไว้ ตั้งแต่ผมมาถ่ายรอบที่สอง สองหรือที่สามนี่แหละครับผมจำไม่ได้ ก็ไปคุยกับแม่ปีใหม่ว่า เดี๋ยวผมจะ มา เดี๋ยวผมจะมาขอ มั่น ปีใหม่นะ ก็คุยกับแม่ปีใหม่กับครอบครัวปีใหม่เนาะ แล้วคราวนี้ผมอ่ะ ผมคุยกับแม่ปีใหม่ว่า อีกสักประมาณหนึ่งปีเดี๋ยวผมจะมา แล้วก็จะมามั่นแล้วก็จะเอาเงินให้ อ่า เพื่อ ให้เกียรติ ให้เกียรติทาง ทางฝ่ายผู้หญิงเนาะ เขาจะได้ คือสำหรับผมอะผมคิดว่า มั่นแล้วก็เอาเงินให้เขาเลย ถ้าเดี๋ยวพร้อมจะแต่งเป็นพิธีตอนไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็เลยแบบจะได้สบายใจเนาะครอบครัวปีใหม่ก็จะได้สบายใจ ไม่มีใครได้คิดว่าผมแบบจะมาหลอกปีใหม่โน่นนี่นั่น ก็คือผมมา คุยกับแม่ปีใหม่ไว้ว่าอีกประมาณหนึ่งปี เดี๋ยวผมจะมา ก็ตอนแรกอ่ะ จะต้องเป็นปลายปีนี้ครับ ประมาณธันวา ปีนี้ ที่ผมจะต้องมานะมามั่น แต่ว่าผม กลับไปทำงานออสเตรเลียแล้วผมตัดสินใจมาเลย <laughs> เร็วกว่าเดิม <laughs> มาเลยครับแล้วผมก็ แล้วผมก็มา ทำพิธีนิดหน่อยแล้วก็มั่น แล้วก็เอาเงินให้ ทาง ครอบครัวปีใหม่ทางแม่ปีใหม่เนาะ แต่วันนั้นน่ะ ผมมากลัวมากเลยทุกคนแบบ ก็ไม่รู้จะกลัวอะไรเนาะแต่ปีใหม่ก็แย่ผมแบบโอ้โหจะมีคนมาเยอะ ผู้ใหญ่บ้าน พวก ลุงพวก ใครที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อ่าอ่าคนใหญ่คนโตในหมู่บ้านอ่ะ เขาต้องมา ผมก็โอ้โห ตายแล้วกลัวก็กลัวเนาะ แต่ก็ วันนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ ผมก็ ไปทำพิธีนิดๆอยู่ที่บ้านปีใหม่ เพราะว่า เนาะก็อย่างที่พูดนั่นแหละครับทำแบบนั้นเพื่อความสบายใจแล้วก็ เป็นการที่ผมจะบอกกับครอบครัวปีใหม่ว่าผมไม่ได้มา หลอกมาเล่นมาอะไรเงี้ยครับ คือมาคบจริงๆแล้วก็ ถ้า ตอนถึงช่วงเวลาที่ ปีใหม่ มาเที่ยวไทยกับผม ก็จะได้มาแบบ มาแบบ ถูกประเพณีอะอะไรประมาณนี้ครับผมก็พยายาม ทำให้ถูกประเพณีเนาะผมก็รู้ว่า ทางฝั่งลาวหรือว่าทางบ้านของปีใหม่ เขาก็ ไม่เหมือนกับ ประเพณีออสเตรเลียหรือว่าทางอื่น เขาก็ประเพณีเขาก็เราก็ต้อง ทำตามประเพณีเนาะ ก็หลังจากแต่ว่า ก่อนที่ก่อนที่ผมจะไปขอปีใหม่ คุยกับครอบครัวปีใหม่มั่น อ่าปีใหม่ก็เคยมาเที่ยวไทยแล้วนะครับแต่ว่ามากับพี่สาว ก็ไม่คือแบบ ตอนที่ยังไม่ได้ทำพิธีอะไรก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็รู้อยู่ว่าให้เกียรติทางฝ่ายผู้หญิง ก็มากับพี่สาวก็ไปกันหลายคนครับ ไม่มีไปไหนสองต่อสองแล้วครับเพราะมันผิดกฎเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เอาเงินไปให้ แล้วก็ทำพิธี กลัว <laughs> แต่ก็กล้า ก็คุยกับแม่ปีใหม่เนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน <laughs> ผมก็เล่าแบบ ผมคิดออกผมก็เล่าเนาะ ถ้าใคร ถ้าใครอยาก จะให้ผมเล่าอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ อีกสองวัน สอง อีกสองวันปีใหม่ก็มาแล้วครับ ก็ สรุปก็นั่นแหละครับ ก็ชอบปีใหม่เพราะว่าปีใหม่เป็นคนบ้านๆเนาะ ก็เลยตัดสินใจเอาเงินเอาทองไปมั่นครับ แล้วก็ ขออนุญาตแม่ปีใหม่ ให้มาเที่ยวไทยด้วยกันครับ ก็เลย มา ถึงที่มาของทุกวันนี้ก็ ก็เป็นก็ตามนั้นเลยครับ ก็ ไปไปมามาเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็นึกไม่ออกแล้วครับ <laughs> ว่าจะเล่าอะไร <laughs> ก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็ ติดตามรับชมครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย